ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะโอ้วันนี้มาเจอรถ ตัดอ้อยเนาะโอ้บ่ได้ทายจักเทียนี่รถตัดอ้อยเนี่ย วันนี้ ช่างสีมือดีกำลังมา ตัวนี้ไฟไหมเนาะซ่อม มันบ่แรงมันบ่ครับ
ครับ
บ่แรงนี่นายสร้างมาแต่ไสก่อนนายสร้าง
มาจากนครสวรรค์
โอ้นี่ที่เฒ่าแก่ไงโอ้คือรอแท้เฒ่าแก่ไงไหม
เราแก้ไงใหญ่
รอเป็นนายไว้พวกน่ะเสียไง เสียท้องหลังโอ้มีรถตัดอ้อยครับนี่ผู้ใดอยากตัดอ้อย ติดต่อได้เห็นบ่เฮาตัดจังไหน ไร
ตันละตันละครับ
โอ้เป็นตันเต
ครับ
ตันละเท่าไหร่ล่ะนี่
ปีนี้น้ำมันแพงเพิ่นเอาตันละ450
โอ้บ่แพงดอกจ้างคนมาหลายกว่านั้นเด้
ครับ
ตันละ450คือว่าบ่แพงดอก โอ้
น้ำมันแพงครับ
แมนบ่น่ะสร้างมาแต่ทางไก่สีมือ ห่วยกันบ่เก่งบ่ได้มาไก่ปานนี้แน่นอนเนาะ ช่างสีมือดีครับเนี่ยโอ้
อาศัยโมแมนครับ
<laughs> มาจากจังหวัดหยังก่อ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์โอ้ อาภาพรนี่เนี่ยอาภาพรนครสวรรค์ สายแข็งสายแข็งโอ้วันนี้มาขุดอยู่ใกล้ๆกับแมคโครก็เลยเจอก็เลยขอรีวิวนะครับเนี่ย แฟน YouTube เนาะ โอ้ คันนี้ประมาณ10 กว่าล้านว่ะที10 กว่านะ
ถ้าเมื่อก่อนได้ครับ10 กว่าล้านแน่นอน
แต่ว่าทุกวันนี้มัน
รุ่นบุกเบิกพวกนี้รุ่นบุกเบิก
มันเป็นยี่ห้อหยังครับนี่เขาเอิ้น
ออท็อปครับ
ออสท็อป
โอ้
รุ่น
แต่ถ้าเป็นสีแดง
ของเคส
สีแดงจะเป็นเคสแล้ว
แต่
ครับ
บริษัทเดียวกันที่กับรถฟอร์ดกับนิวฮอลแลนด์นะ
โอ้
อันเว้นอันนั้นคันแม่นรถไถเฮาก็แม่นซุ่มนี่เป็นฟอร์ด
เออ
ของเคสนี่เป็นนิวฮอลแลนด์นี่สินะ
โอ้
บริษัทเดียวกัน แต่เขามาเปลี่ยน
โอ้แสดงว่าเป็นนิ้วคือกันกับแมคโครตัวนี้ไหมเนาะ
ครับเป็นนิ้วกันครับ
นี่แมคโครผมเคยนิ้วขาดนี่ก็นี่ สร้างมานี่เป็นนิ้วเพื่อนนี่มันระบบปั๊มเป็นนิ้วเพื่อน
มีเพจเหมือนกันกับพวกแมคโครเหมือนกัน
ครับเพจคือกัน คันเพจไล่กับเปลี่ยน
ใช่
โอ้ใส่กำลังหลายเลย นายช่างมาจากนครสวรรค์คนกำลังอัดเฟี้ยงเตะ
ครับ
โอ้เฮาต้องเฮ็ดอันนี้ก่อนแม่นบ่
กวาดใบก่อนครับ
ฮะ
มากวาดใบก่อนครับ
ว่าครับอันนี้มัน
ขวดใบ
กวดใบไฟต่างหาก
ขวดใบแล้วเฮ็ดจังไดจังปั้นเตะ
ใบจังอัด จังมาอัดครับ
โอ้
มีรถอันแล่นน้ำกวดอีกต่างหาก
มีอยู่อัน อยู่บ้านผมมันมีรถหลวงเด้ พี่ไส้เอามาอัดอยู่เป็นรถหลวงอัดแต่เฟี้ยงไหม อัดเฟี้ยงไหมรถไอ้อัดเฟี้ยงไหม
อันนี้อัดไปอ้อยซุ่มนี่รถไถมันลอยกว่าแรง
เด้
170แรง
โอ้แสดงว่าบ่มีแนวทีมเนาะซุมื้อนี่ ใส่ประโยชน์ได้หมดพุ่นน่ะโอ้ โชคเอกพลเด้ พุ่นน่ะเสียใหญ่แต่สิเคยถมดินให้เราเด้อยู่บ้านเรียนไทยซุมื้อเราเป็นเสียใหญ่แล้วบัดนี้เรา ทำทุกอย่าง มีรถตัดอ้อยโอ้มาตรฐานตัวตำบลมันวาอำเภอเมืองเฮา พุ่นนะครับ โอ้ตอนนั้นเป็น รถ รถปั่น มาตรฐาน มาตรฐานเนาะ เออ รถตัดอ้อยนะครับ คันนี้ เสี่ยบอกว่าอยู่ประมาณ 11 ล้าน 12 ล้านเนาะ ใหม่ๆ เนี่ย โอ้ ปานรถใหญ่กว่ารถเกี่ยวข้าว มันก็สมราคาเนาะ เครื่องจักร เครื่องมือแรง บ่ต้องจ้างคนตัดเลยซุมื้อนี้ มาตรฐาน มาตรฐาน โอ้ งามงาม พวก เป็นไง ทางคุณเป็นเครื่องมือครบ ทำงานก็สะดวกสบายครับ เพราะว่ามีเครื่องมือ ทำงานได้สะดวกสบาย โอ้ เสี่ยมันทองลางเรา สองมือนี่ มีเครื่องมือครบ ว่ามันมีแต่ผลมันนี่ ว้าย เสี่ยนี่เนาะ มีหมด ปั่น อัดเฟียงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ ตรงนั้นเราขุดบ่อดินอยู่ฝั่งโน้น โอ้ อันนี้ โอ้ ถ้ารุ่นนี้มีแอร์นี่ โจ้หาหลาสบายได้ตัวนี้ เป็นรถอัดใบอ้อย อัดใบอ้อยนะครับเนี่ย โอ้ย มาตรฐานจวดจ้าดจวดจ้าด โอ้ย อัดใบอ้อย โอ้ ไงปุ๊บสุด ดีดีดี บ่ต้องเผาถิ่มนะครับ ทุกวันนี้ถ้าเผาก็บรรยากาศเสีย แมคโครผมอยู่ฝั่งผมครับ โคมัตสึ 130 วิโรจน์ฟาร์มเนี่ย ขุดอยู่ฝั่งโน้นนะ อ๋อ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน โอ้ ไงปุ๊บเลยว่ะ โอ้ งั้นก็เรามาขุดสระนะครับ ตรงโน้น วิโรจน์ วิโรจน์กำลังขุดบ่ออยู่ฝั่งโน้น โอ้ มาตรฐานเลย นี่ครับ อัดใบอ้อย จวดจาด จวดจาด เออ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ทำได้ทุกอย่าง เอา โอ้ รุ่นไหนเนี่ย โอ้ ดีดีดี อัดใบเฟียง จวดจาด จวดจาด โอ้ ของแท้ เยี่ยม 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 ปั่น ปั่นไปเลย โอ้ ปั่นใบเฟียง โอ้ ใบอ้อย ใบอ้อย ปั่นกะทิอัด อ้อยก็จะเกิดสวยงามครับ โอ้ ฝีมือดี เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน โอ้ย ไหลจวดจาด จวดจาดไป วันนี้ก็เอารถมาอัด โอ้ มาตรฐานตัวไทยเฮา ตำบลโนนหว้า อำเภอเมืองนะครับนี่ อยู่โซนนี้ครับ วันนี้ไปถมให้อยู่เจริญครับ